สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ ไม่รู้จะบรรยายอย่างไรนะคะ เขาสวยงามจริงๆนะ สวยมากค่ะ เขาจะตกไปอยู่ที่ใดนะคะ เขาก็จะสวยของเขาอยู่อย่างนี้นะคะ เนี่ยลานกว้างๆนี่ก็เต็มไปด้วยหิมะเจ้าค่ะ เนี่ยป่าเนี่ยเต็มไปหมด โอเคค่ะ นะพี่น้อง ชมความสวยงามตามท้องเรื่องค่ะ สวยมาก โอ้ ความสวยงามมาฝากด้วยจ้า สวยงามจริงๆเจ้าค่ะ อุ้ย นี่ โอ้โหมุมไหนมุมไหนสิมุมไหนก็มุมไหนสิสวยหมดเลย นี่ค่ะเนี่ย ตรงนี้เห็นแสงมันเอ่ยเห็นแสงไม่เอ่ยอืมน่ารักเชียว สวยมากค่ะ ว้าวไปค่ะ เราลงทางไหนดีลงทางนี้ใช่ไหมไปเลยเป็นดอกไม้หมดเลยค่ะโอ้ย สวยเนาะ สวยไหมคะที่รักโอ้ยมันมาแห้งพี่น้องเมื่อคืนนี่โอ้ยว่านี่มันไปสิเบิดแล้ว เดินไปทางนี้ดีกว่าไม่มีคนลงไม่มีคนเหยียบเลยนี่เราเป็นคนแรกไหมล่ะนี่มียันลงไปทางนี้เราก็สวยดีเราโอ้โหไปค่ะลุยกันเลย เราจะพาเพื่อนๆเดินไปออกกำลังกายชมวิวไปด้วยนะคะ เขาโผล่แล้วอย่างนี้มันจะหนาวไหมล่ะ โอ้โหสุดยอดโอ้โห ย่างไปกับย่านลื่นย่านลมได้พี่น้องเอ้ยระมัดระวังสวัสดีค่ะดูค่ะอุ้ยมุมนี้งามแห้งบ่เห็นอย่างเลยปลานี่ตกแห้งคักได้นี่พี่น้อง ดูค่ะ มาปลานี่ตกแห้งคักได้นี่เนาะโอ้ย สวยงามตามท้องเรื่อง พี่น้องที่เป็นตะนายน้องดู โอ้ยเอาวิวให้มาสวยๆมาให้เบิ่งน้ำกันด้วยจ้า ตะนายโอ้ยมือเย็นพี่น้องค่ะดูหลานดีกรชอบเล่น เขาชอบมากเล่นหิมะนี่เขาชอบมากหิมะออกเยอะๆเราเป็นต้องชวนยายออกมาข้างนอก อุ้ยไปค่ะพี่น้องยายกรเย็นมือ เย็นมือค่ะเย็นมือ ดูหิมะพี่น้องตกสวยสวย สวยมากเลยค่ะ ต้นเนี้ย <laughs> เต็มไปด้วยหิมะ ตกสวยจริงๆ ความสวยงามมาฝากด้วยค่ะโอ้ย มาค่ะพี่น้อง แหนมนะคะ ก็เรียกแหนมข้าวนะคะแหนมข้าวนะคะเราทำเองที่บ้านนะคะ รสจัดจ้านอร่อยมากพี่น้อง เนี่ยทำเองกินเองอร่อยค่ะ ห่อกับใบชะพูค่ะที่รัก ห่อกับใบชะพู กินเมี่ยงพี่น้องมันไม่ได้กินข้าวดอก นะคะมีหอมซอยนะคะหอมซอยนะคะแล้วก็ขิง พริกพริกทอดใส่ด้วยนะคะ ใบชะพู เดี๋ยวกินกับ มามากินน้ำกันครับพี่น้อง กินแล้ว เราก็สิออกไปข้างนอกกันนะจ๊ะ อืม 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 อร่อยค่ะพี่รับ ได้รสชาตินะคะอืม ใบชะพูนี่เป็นยา อืม ใบชะพู แล้วก็ ขิง นะคะ อืม มันเสียทำให้ ดีสำหรับท้อง ขิงหัวหอมนะคะ มันจะเป็นยาท้องนะคะเป็นยาท้องชั้นเยี่ยมเลยนะพี่นั่นนะ กินคู่กันเนี่ยสมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะ อืม อืม มากับลูกสาว อืม อืม อร่อยว่า เนี่ย ชอบความเป็นสมุนไพรนะคะ อืมเนี่ย ชอบความเป็นสมุนไพรมากอืมตักใส่เยอะๆเครื่องสมุนไพรอืม อืมอืม หอมซอยอืมชอบจัง ขิงใส่ลงไป ถั่วลิสงด้วยเข้ากัน นี่พี่น้อง กินเมียงนะแต่ก็แซ่บ อืม พี่น้อง หามออก ลูกหลานไม่ยืนหัวหรอ ลูกหลานไม่ยืนหัวหรอก็เลยอดหัวมาได้ จะย้ายเห็นยังบอกเขาว่า พี่น้องค่ะอร่อยจริงๆ อืม ถ้าผู้ใดสนใจสูตรแล้วจะบอกสูตรให้แล้วแต่ยายกรทำรอบหน้ายายกรจะลงสูตรให้นะ อันนี้ลูกสาวทำให้อร่อยมาก อืม ต้องนอกให้มาขาวผม นะคะ เมื่อวานละลายหมดแล้ว เมื่อคืนนี้มาเต็มเหมือนเดิมสุดยอดมาก มาแค่คืนเดียวเต็ม อืม แต่ว่ามันนี่ก็มีแสงแดดเนาะ เดี๋ยวก่อนต้องไปเดินออกกำลังกาย ก่อนชอบกินขิงเยอะๆอืม อืม ลูกหลานเฮ็ดให้กินพี่น้อง ลูกสาวเฮ็ดให้กินหาขิง ใส่ขิงเยอะๆฉันชอบนี่ นี่เนื้อขิง ยาท้อง อืม อืม นะคะ เผ็ดมาก เผ็ดมาก อืม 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 จับแหละโอ้โห พริกบานนี่เผ็ดขึ้นสมองกูเด้อ เผ็ดจริงๆด้วย นี่ อืม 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 อืมจ่ายพี่น้อง คำสุดท้ายเลยนะคะ ไปไปจากลาพี่น้องไปแล้ว คำสุดท้ายแล้วนะคะไปแล้วนะ อร่อยพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาสูตรมาฝากนะอร่อยมาก คุ้มค่านะคะกินที่บ้านกับครอบครัวสุดยอด อืม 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 กินผักแล้วก็กล้างพี่น้องกินมาแล้ว อืม อืม กินมาแล้วพี่น้องแซ่บแห้ง โอเคอืม อืม โอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้ยายกรจากลาท่านผู้ชมไปแล้วด้วยค่ะเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าหากยายกร ทำอะไรผิดพลาดไปไม่สมมาพาควรยายกรขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายกรนะแม่จ้า เพื่อที่ยายกรจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูต่อไปนะคะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ